สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรง่ายๆเลยนะคะ ทุกคนซึ่งจะช่วย เร่งผิวขาวไวช่วยกระชับรูขุมขนนะคะ ทุกคนสูตรนี้นะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นโยเกิร์ตนะคะ ใครจะใช้เป็นโยเกิร์ตรสแบบไหนได้เลยนะคะ ในส่วนของโยเกิร์ตก็จะช่วยทำให้ผิวของเราขาวเนียนนุ่มช่วยกระชับรูขุมขนนะคะ เราจะใช้โยเกิร์ตอยู่ที่ 1-2 ช้อนชา หรือกะเอาตามใบหน้าของเราเลยนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นผงขมิ้นนะคะ หรือใครจะใช้เป็นผงพอกหน้าตัวอื่นเราก็สามารถเอามาใช้แทนกันได้เลยนะคะ ในส่วนของผงขมิ้นก็จะไปฆ่าแบคทีเรียตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะ จะช่วยรักษาแผลที่เกิดจากสิวให้หายเร็ว ช่วยให้สิวยุบเร็วนะคะ ช่วยทำให้ผิวของเราขาวเนียนนุ่มนะคะ ทุกคน เราจะใช้ผงขมิ้นอยู่ที่ปลายช้อนหรือ1/4นะคะ เราจะไม่ใช้เยอะนะคะ ทุกคน ประมาณนี้นะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นยาสีฟันนะคะ ทุกคน ใครจะใช้ยาสีฟันตัวไหนยี่ห้อไหนได้เลยนะคะ แต่ไม่แนะนำให้ใช้เป็นสูตรเย็นนะคะ ทุกคนให้ใช้แบบสูตรธรรมชาติแบบที่ไม่เย็นนะคะ ทุกคนซึ่งใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายไม่แนะนำให้ใช้สูตรนี้นะคะ อาจจะแพ้ยาสีฟันได้นะคะ คนที่ไม่แพ้ก็ไม่แนะนำให้ใช้สูตรเย็นนะคะ ทุกคนให้ใช้เป็นสูตรธรรมดานะคะ ในส่วนของยาสีฟันเขาจะช่วยให้ผิวของเราขาวไวขึ้นนะคะ ทุกคนวันนี้ส่วนตัวจะใช้เป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้เขาจะผสมชาเขียวแล้วก็ผสมว่านหางจระเข้ลงไปด้วยนะคะ ก็เลยวันนี้จะใช้ตัวนี้นะคะ ทุกคน เราใช้ยาสีฟันอยู่ที่1ช้อนชานะคะ ทุกคนบีบลงไปเลยนะคะ นี่เลยนะคะ หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งเลยนะคะ ใครที่มีผิวบอบบางอย่างที่บอกนะคะ ไม่แนะนำให้ใช้สูตรนี้นะคะ ทุกคน สูตรนี้แนะนำให้ทำก่อนนอนนะคะ ไม่แนะนำให้ทำตอนเช้านะคะ ทุกคน เขาออกมาประมาณนี้นะคะ ทุกคนเหลืองอ่อนๆแบบนี้นะคะ เราไม่ต้องใส่ขมิ้นเยอะนะคะ ทุกคนเพราะว่าเขาจะทำให้เราเหลืองนะคะ แต่ถ้าเราใส่ ประมาณนี้เขาจะไม่เหลืองนะคะ ทุกคนนี่เลยนะคะ ทุกคนมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนอย่างที่เคยพาทำเลยนะคะ ใครอยากมีผิวที่สวยที่ใสนะคะทุกคน ห่างไกลริ้วรอย ไม่อยากแก่ก่อนวัยนะคะ สั่งนาร่าตัวที่อยู่ข้างหลังนี่เลยนะคะเขาเป็นคอลลาเจนนะคะ เขาจะช่วยเสริมกระดูกนะคะ ไม่ให้กระดูกของเราเปราะบางนะคะ ทุกคนจากคนที่เคยปวดข้อปวดเข่านะคะ ดื่มคอลลาเจนตัวนี้ เราจะหายปวดกระดูกปวดข้อปวดเข่านะคะ ทุกคนบำรุงผมให้ยาวเร็ว ไม่ให้ผมหลุดไม่ให้ผมร่วง ไม่ให้ผมหงอกเร็วนะคะบำรุงเล็บให้แข็งแรงไม่ให้เล็บเปราะบางนะคะ ทุกคน ในกระปุกเดียวเอาอยู่เลยนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์นำเข้าจากประเทศอเมริกานะคะ ส่งทั่วไทยทั่วโลกเลยนะคะ ใครสนใจทักได้เลยนะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะ ให้เราพอกแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ 15-20 นาทีได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ